ประวัติมาเตอุส เฟอร์นันเดส เกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม คศ 2004 เป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสที่เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรเซาแธมป์ตัน ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เฟอร์นันเดสเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับสโมสรโอฮาเนนเซ่ในปี 2010 ขณะอายุเพียง 6 ปี ก่อนจะย้ายเข้าสู่ระบบเยาวชนของสปอร์ติ้งลิสบอนในปี 2016 ในปี 2021 เขาได้รับการเลื่อนชั้นสู่ทีม B ของสปอร์ติ้งลิสบอน และลงเล่นในลีกา 3 ซึ่งเป็นลีกระดับ 3 ของโปรตุเกส เขาเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรในเดือนตุลาคม 2022 โดยมีค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโร ฤดูกาล 2023-2024 เฟอร์นันเดสถูกยืมตัวไปยังเอสโตริลในลีกสูงสุดของโปรตุเกส โดยลงเล่น 28 นัด และทำได้ 1 ประตู เขามีบทบาทสำคัญในการพาทีมเข้าชิงชนะเลิศลีกคัพเป็นครั้งแรกในรอบ 80 ปี และในเดือนสิงหาคม 2024 เฟอร์นันเดสย้ายเข้ามาร่วมทีมเซาแธมป์ตันด้วยค่าตัวประมาณ 15 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญา 5 ปี